ရင်မချင်နာတဲ့ကျိုးဆုံးတဲ့ညာကရက်ကလာပဲလောက်ပဲပြောင်းစေနှုတ်ဆက်လို့ခွဲရချိန်တိုင်းကြည်နူးမိတွေ့ချိန်ကြည်နူးမိခွဲသည့်တိုင်ကျင်နာစနေရတော့ပြန်တွေ့မိတိုင်းရင်မမျက်နှာလည်းနေမယ်ချစ်စစ်တွေ့ချင်နာ
อยากให้ลองมาสัมผัสความรักระหว่างคนไทยกับคนพม่าดูแล้วมันเป็นความรักที่น่ารัก
หนังรักความที่น่ารักแล้วก็พระเอกก็ดูแบบว่าเจียมเจียมกับความรักของเขาเนาะ
มีทั้งฮานะคะ ทั้งซึ้งทั้งเศร้าด้วย แอบน้ำตาคลอหลายฉากอยู่เหมือนกัน
คิดได้ไงก็เขียนหนังมาสิบกว่าปีแล้ว นึกจากนี้ไม่ออกอะ
ภาพสวยแล้วก็ที่สำคัญเพลงเพราะด้วยค่ะ
เขาชอบค่ะชอบฉากที่แบบฝนตกคือเหมือนกับเขามีแค่ความรักอะที่ให้นางเอกไว้แบบว่าเออตอนนั้นซึ้งมากเราร้องไห้แบบน้ำตาไหลหลายฉากมากค่ะ
ถ้าความรักไม่จำเป็นต้องเป็นคนเป็นชาติอะไร คือความรักคือแบบไม่จำเป็นต้องรู้ภาษา
ต้องต้องมาดูเรื่องนี้เราจะรู้ว่าเออรักมันไม่มีพรมแดนจริง
ๆ ความรักมันจะเกิดขึ้นเป็นภาษาอะไร
อาชิ
นี่ว่าชิดเลย
สำหรับใครที่บอกว่าไม่เคยดูหนังไทยแล้วก็มีนักแสดงพม่าอยู่ด้วยนะก็มาดูกันนะคะวันที่สิบแปด
พม่าบุ๊ก อุตะ อะไรนะมึงได้กับเด็กพม่าแล้วเหรอกับมึงเสียโกงฮาริสาไปในอีเค
ครั้งเดียวมันก็ท้องได้นะเว้ย
ประมาณไทยครับของดีนะครับ
ภาษาไทยได้ไหม
เรียนภาษาไม่ไม่ยากหรอกครับภาษาไทยง่ายฟูๆเลยครับ
เดี๋ยวดูကောင်းမယ်နော်ရအောင်ကိုစံတရားมาလိုက်မြို့စေးမစိုးမာထားတာအခုနေထိုင်းမောင်ဆွဲနေမလားရအောင်
ငါပြထိုင်းမောင်တော့ကြရမှာလေ
မင်းငယ်ဟုတ်ပါတယ်အေးယော
นี่อาหารพม่าเหรอ หน้าตาดูน่าอร่อยเนาะ
เฮ้ยกินเลยกินเลยเนี่ยอันนี้มันยังไงเย่อร่อยมาก
เฮ้ย ว่ามึงบอกไปตรงๆเลย หรือมึงต้องย้ายห้องหนี ถ้าลูกมึงออกมา มันต้องชื่อมาขีดเหรอวะ
อ่ะမင်းစကားလေးအများကြီးပြောနေမင်းကောင်မလေးကိုချစ်လားမချစ်ဘူးလား။ သူကမင်းကိုချစ်တယ်လေ။ သူကမင်းကိုချစ်လို့လားကွာ။
แมน คุยอะไรกันอะบอกเรามั่งดิ
นอนกันเอากันแค่คืนเดียวอ่ะมันไม่ได้แปลว่าต้องรักกันนะเว้ย
ဒါမဲ့ကျွန်တော်ခေကိုချစ်တယ်လေ။
โอ๊ย ช่วยพูดอะไรมันฟังเข้าใจหน่อยได้ป่ะ
หันมองมาทางนี้ยังคงมี เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ปนกันไปรักความรักนั้นมันยังลงไปลึกเท่าไหร่กิ่งใบมันก็ไปไกลเท่านั้น ฉันยิ้มให้กับความรัก ฉันยิ้มให้ความเสียใจฉันยิ้มให้คนรักที่เขาเดินจากไปด้วยในใจยังคงมีกันเหมือนเคย
ผมรักคุณครับ
ยินดีที่ยังมีรัก ยินดีที่ยังเสียใจเป็นเหตุผลที่ยืนยันว่าความรักยังไม่หายไปยัง